สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมพาไปดูนะฮะตำนานรถเลยนะครับนะตำนานรถอีโคคาร์นะครับ นั่นก็คือยาริสนะฮะซึ่งมันมี สอง ตัวนะครับที่ผมเอามาเทียบกันก็คือตัว หนึ่งจุดห้า นะครับที่เป็นตัวเก่านะฮะกับตัว หนึ่งจุดสอง นะครับที่เป็นตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในสตูดิโอกันครับ
ครับเราก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับรถสองตัวนี้นะครับนะสำหรับตัวเก่านะครับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับถึง สองพันสิบสาม นะครับส่วนตัวใหม่เนี่ยเริ่มออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ เรามาดูหน้าตาโซ่ทรงกันนะครับ การดีไซน์ก็สำหรับตัวใหม่เนี่ยผมแอบชอบนะ รู้สึกดู ดุดันนะดูอวกาศอวกาศดีนะครับ แต่ตัวเก่าก็ยังแฝงความคลาสสิกและสไตล์รูปลักษณ์นะครับของ Toyota อยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับตัว หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี นะครับ โดยมีแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบครับแล้วก็แรงบิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ สี่พันสองร้อย รอบนะครับ นะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับที่ สี่พันสองร้อย รอบนะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ สปีดนะครับแบบเดิมของเขานะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะทนพอสมควรเลยครับสำหรับเกียร์ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวใหม่นะครับ หนึ่งจุดสอง เนี่ยนะเป็นเครื่องรหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี นะครับ โดยมีแรงม้าที่ แปดสิบหก แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบนะแล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับนิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบนะครับ โดยเกียร์ที่ใช้เนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็น Super ซี วี ที ไอ ของเขานะครับ ที่รู้สึกว่าตัวนี้เขาจะเอามาชูโรงอยู่พอสมควรเหมือนกันเรื่องเกียร์เขานะครับ แต่ก็ต้องให้ระยะทางที่สูตรนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ ก็คือมิตินะครับกว้างยาวนะฮะสำหรับมิติกว้างยาวเนี่ย แอบดูตัวเก่านะครับ จะเล็กกว่าหน่อยนึงนะโดยที่ความกว้างนี่แทบไม่แตกต่างกันเลยครับ กว้างพอๆกันนะฮะก็ห่างกันแค่ประมาณ ห้า มิลนะครับ ไม่สังเกตก็ไม่รู้ครับพูดง่ายๆนะฮะแต่ว่ายาวต่างกันเป็นเป็นฟุตกว่าเลยนะครับ เนื่องจากตัวเก่าเนี่ยยาวแค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ส่วนตัวใหม่เนี่ยครับยาวถึง สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลทีเดียวเลยทีเดียวครับ ว่างั้นกันนะฮะ ก็คือยาวกว่ากันต้องเกือบ สามร้อยหกสิบห้า มิล นะก็ฟุตกว่าครับนะซึ่งก็เห็นได้ชัดในช่วงท้ายนะครับ ในช่วงตัวด้านท้ายที่เก็บของของเขานะครับ คราวนี้ต่อไปเรามาดูคอนโซลกันนะครับ คอนโซลก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ย้ายเรือนไมล์มาไว้ที่หน้าคนขับนะ ซึ่งความคิดส่วนตัวผมเนี่ยโอเคนะครับ ผมชอบนะเรือนไมล์ที่อยู่หน้าคนขับนะครับ ส่วนตัวเก่าเนี่ยเรือนไมล์จะไปอยู่ตรงกลางนะ รู้สึกว่ามันแปลกๆไงไม่รู้นะครับ เหมือนเราเคยชินกับระบบที่เรือนไมล์อยู่ที่คนขับนะครับ แล้วก็มาเจอยาริสรุ่นเก่านะโอ้เรือนไมล์ไปอยู่หน้าตรงกลางเลยนะครับ ก็จะงงๆนิดนึงนะครับ บางทีขับใหม่ๆก็ยังงงๆอยู่นะ เมื่อก่อนตอนตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับนะแต่ก็ถือว่าสวยในสไตล์เขาครับ คราวนี้เรามาดูมิติ พวกมิติต่างๆนะครับ พวกเอ่อคอนโซลเบาะหนังอะไรพวกนี้ครับ เกจพลาสติกรู้สึกจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะน่าจะใช้เป็นตัวเดิมๆอยู่นี่แหละครับ ก็ตัวใหม่แอบมีติงๆกันนิดนึงว่ารู้สึกว่าจะเป็นพลาสติกแข็งเกือบหมดนะฮะ ก็อาจจะเป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดอะไรทำนองนี้ด้วยมั้งครับ เขาก็เลย ลดบางจุดบางตัวที่เป็น เบาะนุ่มนิ่มๆไปนะครับ นะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าตัวใหม่เนี่ยท้ายค่อนข้างใหญ่กว่านะฮะ นะดูท้ายสะบึมจะครับยาวปืดเลยนะฮะ ส่วนรุ่นเก่าเนี่ย มีเสียงติงมันมาเยอะนะครับว่าถ้านั่งสี่คนนะครับ ไปต่างจังหวัดเนี่ยแทบไปไม่ได้เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่ามันไม่มีที่ให้เก็บของครับนะไม่มีที่ใส่กระเป๋าเลยเนื่องจากตอนท้ายมีที่อยู่นิดเดียวเองนะรุ่นใหม่ก็เลยว่าดูว่าจะแก้ปัญหาตรงนั้นมานะครับค่อนข้างดีทีเดียวเลยล่ะครับสำหรับตัวใหม่นี้นะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับรถนะครับมันมีข้อดีข้อเสียในแต่ละรุ่นของมันอยู่แล้วนะครับฉนนราคาคราวนี้เรามาดูฉนนราคากันนะครับฉนนราคาเนี่ยตัวเก่าราคามือสองในตลาดนะครับอยู่ที่ราวๆสัก สองแสน ถึง สามแสน ปลายๆนะครับซึ่งก็แล้วแต่สภาพรถนะนะก็อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพและ ลักษณะของรถด้วยนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับตัวใหม่จะอยู่ที่ราวๆสัก สามแสน ถึง สี่แสน สี่แสน ปลายๆนะครับ สี่แสน กลางๆปลายๆนี่แหละนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับปีเหมือนเช่นกันนะครับนะ ก็ทางนี้ทางนั้นเนี่ยอยู่ที่สภาพรถและความพึงพอใจของผู้ซื้อนะครับ นะ สรุปนะครับว่าตัวเก่าเนี่ย มีข้อดีตรงที่เครื่องแรงนะครับเครื่องแรงนะรถวิ่งเร็วนะครับทำความเร็วได้ค่อนข้างดีไม่อืดนะข้อเสียก็คือตัวเล็กนะครับที่นั่งค่อนข้างน้อยนะคับแคบนิดหน่อย นะครับ ข้อดีสำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือว่าบอดี้เขาจะกว้างนะค่อนข้างกว้างสะดวกสบายกว่านะครับเหมาะสมสำหรับการ มีบรรทุกของบ้างอะไรบ้างนะฮะ จ่ายกับข้าวไปส่งลูกนะลูกสองคนสามคนนะฮะโอเคเลยครับนะค่อนข้างมีพื้นที่กว้างและเก็บของได้มากกว่าตัวเก่า นะแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าอืดค่อนข้างอืดเลยครับนะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าแรงปลายก็ถือว่าโอเคครับแต่มันเป็นรถอีโคคาร์นะครับ city car ที่ใช้ในเมืองนะแรงปลายคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับนะ ก็ส่วนมากจะใช้แค่ออกตัวขับนิดๆหน่อยๆไม่เกิน หกสิบเจ็ดสิบ นะไปส่งลูกกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าได้ที่ body ใหญ่มานะ
ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลสำหรับรถสองตัวนี้นะครับนะก็แล้วแต่ใจใครชอบนะครับบางท่านอาจจะชอบเอ่อกระทัดรัดปุ๊กลุกน่ารักก็อาจจะเป็นเรื่องตัวเก่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับใช้รถมือสองเนี่ย ยังไงก็ต้อง maintenance อยู่แล้วต้องดูแลรักษาเขาอยู่แล้วนะครับนะรถที่ดูแลรักษาดีๆก็ใช้กันได้อย่างยาวๆนานๆเช่นกันนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทั้งสองรุ่นนี้ดีพอๆกันครับก็คือว่า ดีในในแบบของตัวเองนะครับแล้วแต่ใครชอบนะฮะขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ